ครับตอนนี้แพะก็กินอาหารเที่ยงเสร็จเรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนนะครับนอนกันแล้วนะครับบางตัวก็นอนแล้วนะเนี่ย แล้วตัวนะครับ นั่นนะครับ บางตัวก็นู่นขึ้นไปอยู่บนคอกข้างบนนะครับ นี่ส่วนบางตัวก็อยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะฮะ พอดีมาถ่ายวิดีโอดูครับแพะบางตัวก็ลุกขึ้นมา ทักทายแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ แพะก็ได้ขุนอาหารเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็อิ่มหมีพีมันแล้วครับนอนเล่นกันแล้วครับได้เวลาพักผ่อนแล้ว นี่นะฮะ นอนเคี้ยวอยู่นะครับ แต่ละตัว ตอนนี้ดีหน่อยนะครับอากาศอุ่นขึ้นมาแล้วครับไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานนี้อากาศหนาวนะครับ อากาศหนาว แพะจะไม่ค่อยชอบอากาศหนาวนะครับปกตินะครับแพะ เขาจะไม่ค่อยชอบอากาศหนาวแล้วโดยเฉพาะพวกน้ำพวกอะไรนี่เขาก็จะไม่ค่อยชอบนะครับอาบน้ำให้ แทบอาบไม่ได้เลยถ้าเราไม่ฝึกก่อนนะครับแพะ นี่นะฮะ ได้เวลานอนพักผ่อนแล้วนะครับสำหรับฟาร์มของพี่สงจ้านะครับ บางตัวก็ยังอยู่ขึ้นอยู่ข้างบนคอก นี่นะ บางตัวก็นอนบนโต๊ะนะครับ บางตัวก็อยู่กับแม่มันโน้นะครับพิงนอนหลับแล้ว ตัวเจ้าตัวเล็กนะครับ นี่ นอน คู่ใครคู่มันเลย นี่ก็แม่ของอีกตัวหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้หายทีก็นู่นนะครับช่วงประมาณสัก บ่ายสามโมงครึ่งบ่ายสี่โมงนะครับ บ่ายสามโมงครึ่งสี่โมงกิน ถึงประมาณห้าโมงครึ่งหรือเกือบหกโมงนะครับเขาไม่ได้กินเร็วนะครับ แล้วก็จะเอาขึ้น บนคอกข้างบนนะครับเนี่ยฮะ ที่เราเห็นนะครับ นะครับ นี่ครับพากันนอนนะครับข้างหลังผมนะ นอนกันเต็มเลยนะครับนอนได้เวลานอนวันแล้วนะครับ พักผ่อนแล้วกินอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม